Hãy subscribe <coughs> cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เยวคอเดินค่อยเดินค่อยเดินไม่ได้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 ถอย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 ถอ เียวเนี่ยไได้้องลงไปมาต้องลงหน้างลได้เได้เยได้เได้มาายมันไได้เออเอาหน้าขึ้นให้ได้เอาหน้ามันไปทางนน้ได้ยหมดด้ไ่ใช่่ไปูดต้อต้องลงอนได้อย่ได้ไปเดินไมได้ย่ได้าขึ้นอีกให้มโจวเอ้าไปเลยเลยไปเดินไปขเดินไปิหน้าหลังเลย

เลนดีเล่นดดิเล่นดีดนตรงนั้นขึ้นตนันเขาไม่ได้ตัวมาใหญ่ประตูลวเาเล่นเล่นดีไปเย็นไปเย็นทเย็นดีดปเย็นไปเย็นเฮ้ยไป่ักไปพัดิข้างหน้าทไงดิไปแล้วเดยวเดไทางการหรือไปแล้ววะหือไปแงยังงยังไม่ไปยังไป ล้อมันอยู่ตรงยังไม่ตรงเอาหน้ามาดูสิขวาาขวาดูหน้ามาดูหนาขวางขวาเร็วอีทำไมมันเลี้ยวไม่ไปอ่ะมันล็อกไงขึ้นหน้าขึ้นหน้าแล้วเอาตรงนั้นเยตรงนั้นเลยเนดีเนมันดังอ่ะดังดดังข้างหลังหมดแล้วหมดแล้วหน้าไได้ดละไปเลยไปไปลไปลไปยแล้วแล้ววแ พอพ่อว่นว่นฟังพี่พอถอยวินงหลังออกไปนนตรงนู้นซ่อมตรงนู้นเสื้อก่ามันขาดไปแล้วอย่าพื้นอย่าพื้นหน้าขาดไ,าาไเปเลยวินถอยค่ะวินถอยไปตรงนู้นจะง่ายกว่าท้างหน้ามันยนังไงขาดแล้วเท้าหน้าคะเออเท้าหน้าขวาไปแล้วเท้าขวาตะกี้นะ